ความพร้อม
สวัสดีครับเจอกับสาวดั้มซิ่งครับ
และความเข้มแข็งของระบบการจัดการทางไซเบอร์
ก็รถแม่ห้างนี่ยังไม่ไปนะครับ
ของประเทศไทย นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
นี่ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มีหัวครับ
ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กะถ้าขายได้กับแม่แม่ห้างจะสิได้เงินเนาะ
เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ ยังอยู่เหมือนเดิมครับนี่
ยินดีที่ได้ทราบว่า Nation Cyber Security Index หรือ เอ็น ซี ไอ เอส ได้จัดอันดับความมั่นคงทางไซเบอร์ของประเทศไทยอยู่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด จากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดประเทศ
เอฟซี ว่าคัสซี่มันงามมันนี่
และเป็นอันดับสามของอาเซียน โดยพิจารณาจากตัวชี้วัดความสามารถในการจัดการภัยคุกคามทางไซเบอร์
เอาผู้ใดสนใจมาเบิ่งเอาครับกระบะใหม่หมดครับ
การจัดการอุบัติเหตุทางไซเบอร์ และการพัฒนาความปลอดภัยทั่วไปทางไซเบอร์ โดยพิจารณาร่วมกับข้อมูลจากรัฐบาลประเทศต่างๆ ข้อมูลจากองค์กรและผู้เชี่ยวชาญ
พ่อให้เอ่อ
และข้อมูลของเอ็น
พ่อกับแม่เจ๊จ๋าได้เงินแหน่ให้มีเงินแหน่เนาะ
ซีไอเอสเอง
นี่
เท่าที่ประเทศไทยได้รับคะแนนการพัฒนาข้อมูลส่วนบุคคล
มาเบิ่งเอาครับผู้ใดมีข้อเสนอดีๆหรือว่าสิซื้อหัวมาใส่ก็
คะแนนการตอบสนองต่อเหตุการณ์ทางไซเบอร์
ไปเลย ส่ำนี้
และคะแนนการวิเคราะห์ภัยทางไซเบอร์ และข้อมูลร้อยละร้อย
อ่าเพิ่นก็ถามข่าวมาครับ
คะแนนการศึกษาและการพัฒนาบุคลากรผู้เชี่ยวชาญร้อยละ
จะได้ไหม
แปดสิบเก้า คะแนนความมั่นคงดัชนีทางไซเบอร์ที่ร้อยละ หกสิบสี่จุดเก้าสี่
เพราะว่าเอ่อรถคันนี้ยังไม่โอนครับยังเป็นชื่อของ
และคะแนนการจัดการวิกฤตทางไซเบอร์อยู่ที่ร้อยละ
แม่เจ๊จ๋าอยู่ นะ
หกสิบ
นี่
ซึ่งนายก
โอ้มาเบิ่งคันใหม่ต่อครับคันนี้พันได้ไป
สนับสนุนข่าวโดย
เอา เอฟ ซี มาซื้อ พ่อนรงค์
ศูนย์ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เร่งเพิ่มผลผลิตสูง
คันนี้น่าจะมีคู่แล้วมั้งครับ สวัสดีครับไปยังพี่นู่นเลย คันนี้ไปยัง
ยัง กำลัง
กำลังเบิ่งอยู่ จะดีป่ะนี่
ยังไม่ได้ใส่ท่อ
บ่จะดีป่ะ
รถไม่รถรถครับสี่เอเคครับ
เบอร์เท่าไหร่พี่
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าครับ อันนี้ ตัวนี้แปด โอ้ ซี เอช เค ครับตัวนี้ ตัวนี้เมกา เอฟ ซี มาดูอยู่ แค่นี้ล่ะโสดวะ
อันนี้เจ็ดอี
จะดี
ครับสองร้อยสิบ
เท่าไหร่
อันนี้เก้าสิบเจ็ดไประยอง
ไปแล้ว เก้าสิบเจ็ด
ครับ
ต้นนั่นล่ะ
อันนั้นแปดสิบเก้าไปปราจีน
ไปไปแล้ว ว่ายเดี๋ยวขั้นได้ขายให้เขามัน
มีอยู่ข้างในก็เยอะแยะอยู่
ไอ้ขั้นนั่นล่ะขั้นน้ำเงินด่างลายล่ะ
เอาเงินดาวลาไปพรุ่งนี้
อ๋อ
ไปชุมแพ
มันมีรถสูตรเลยบน เอาเซลเลอร์ด้วยนี่
เทเลอร์เคยขายเทเลอร์เนี่ย
เนี่ย เท่าไหร่
เตี้ยสองเท่า
เตี้ยบ่นี่
ครับเตี้ยสองเท่า
บอกไปเตี้ย
ทำงดไปถึงโอ้โหนึกว่า คันที่ไม่เห็นตอนนั้นนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ
เครื่องอย่างฮึ
เครื่องหก เอ็ม หกหนึ่งสองร้อยหกสิบตัวใหญ่
เปิดเท่าไหร่
เปิดล้านเท่าเก้าหมื่น
ล้านเก้าหมื่นครับ
ครับดาวสามแสนเก้า
เดี๋ยวนี้รถดำกำลังมาแรง
โฆษณาผมเนี่ยครับ
โอ้ไปเทนเตี้ย มันบ่เตี้ยเลยพี่เนี่ยมันสูงกว่านี่ ก็ ไม่ได้มีเจ้าของครับตอนนี้ก็รถดำน่าจะหายากแล้วครับ ต้องมานี่เอามาประมาณนี้ครับ
จะไป
ตัวนี้เป็น เจ โอ แปด ซี นะครับนี่ แพงแน่นอนครับ เอฟ ดี คาซีโน่ครับ เอฟ ดี แปด ซี เจ โฟร์ เป็น เจ โฟร์ น่าจะเป็น เจ โฟร์ ครับ หัวเมกา ตัวนี้ก็เป็นเมกาครับโรบอคอปไอ้คันที่เสร็จอยู่หน้าร้านเนี่ยไปหมดแล้วครับ นี่
ปากของ
คันนี้ไปยังพี่นุ
นี่แปดซี่ปั๊มสาย
ไปยัง
ยัง
เปิดเท่าไหร่
เปิดร้านกับเจ็ดหมื่นเข้าน้องโบสถ์เดียวไปสองคัน
ล้านเจ็ดหมื่น ล้านเจ็ดหมื่นนะครับ มันแพงเพราะไอ้นี่ครับ
ปั๊มสายแปดซี่
<laughs> ปั๊มสายมันแพงครับ ถ้าแปดอีมีป่ะพี่ แปดอี
แปดซี่
แปดอี
แปดอีคันสีเขียว
เนี่ย
ไม่หัวเขียวข้างในอีกตัดไปคันหนึ่งแปดอีสองสี่ศูนย์
แปดอีเท่าไหร่
แปดอีขายไปเก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้า ครบหมดทุกอย่าง นี่จะมี เขาอยู่โซนทำสี อันนี้แปดอียังไม่ไปโอ้โหเปิดเพลงของเจ้าเนาะ ก็จะแต่งสไตล์นี้ครับแล้วแต่ลูกค้าครับ พอไปแล้วเขาเปิดเพลง มีอุปกรณ์ให้แต่งเขาก็มี ปากก๋วยเตี๋ยว อันนี้ไม่ได้อยู่ในทางผ่านครับอยู่ในเมืองบุรีรัมย์เลยครับ คันนี้ก็ อู้ ล้านเก้าหมื่นนะครับมันมันแพงเพราะอะไรมันเป็นปั๊มสายครับปั๊มสายมันจะแพงครับ มันยังมีคนไม่กล้าเล่นเอ่อคอมมันเร็วอ่ะคอมมันเร็วยังแตะล้านเลยครับ เนี่ยรถมันแตะไม่ได้อย่าว่าขึ้นแต่น้ำมันครับ ต้นทุนทุกอย่างขึ้นหมดครับ ก็ มันเป็นฤดูกาลนะครับ แล้วก็ หน้างานแล้วครับ หน้างาน ผมก็ลงงานได้สองวันแล้วครับ เพราะว่าถึงเวลาหาเงินมันบ้างแล้วครับ ได้หลายได้น้อยก็ต้องเฮ็ดครับ เพราะว่าบางคนก็ซื้อมาแล้ว แต่ว่าก็ดู อันนี้เขาจัดไฟแนนซ์เองครับ เขามีทีมไฟแนนซ์มีอะไรก็คือว่า เอ่อ เงินดาวน์บ่พอ สามสี่แสนห้าแสนได้หมดนะครับ มันแล้วแต่ไฟแนนซ์ถามว่าจัดได้เท่าไหร่ มันต้องมาถามครับ ต้องเอาเล่มไปให้ไฟแนนซ์เทียบดู แล้วก็เป็นคัสซีอะไร แต่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะไปพรุ่งนี้ครับ อันนี้ก็จะไป ไปไม่ได้ขั้นจะไปแล้ว สามคันนี้ไปหมดแล้วครับ จะไป โอ้ เหลือคันนี้ครับ คันนี้รอลุ้นอยู่ว่าจะไปไม่ไป โรโบคอป
โจ๊กช่วยอัดคันนี้หน่อยเด้อ
เรามาเซตหลาเซตตอนเขาเกี่ยวเขา
แม่นเสียดาย อ่ะตอนนั้นเขาหาจน
ครับ
ตัวนี้ล้านกว่าครับ เป็น
เราเปิดภายใน
โอ้โห ไม่ยิงหางอยู่หมองนี้เลย หางไฮดรอลิกอีก
ใช่
โอ้หางยังนิ่มเลยขึ้นยังนิ่มเลย
ภายใน
นี่ ล้าน ก็มีเทรลเลอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ ใครอยากได้ เป็นสิบล้อ เพิ่นเบิ่งกันได้ว่าแท่นเตี้ยมันไม่ใช่ครับ อ่ะ ใครสนใจก็มาเบิ่งเอาได้ครับนี่เทรลเลอร์เพื่ออยากได้เทรลเลอร์ครับ อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับ ก็มาดูรถเจ๊จ๋าได้ครับ เผื่อใครอยากได้ มาติดต่อสอบถามเอาราคาเงื่อนไขเบิ่งครับ เผื่อได้ราคาถูก ราคาพอไปได้ก็ไปครับ พอกันครับ สวัสดีครับ